วันนี้จะพามาเบิ่งรถ สี่สิบห้า ตัน นี่ผู้สาวผู้หญิงไม่ยิ่งเลยเนาะครับเนาะ ผู้สาว ห้าสิบตันหรือสี่สิบห้า เอาเขาคือบ่มาพี่ จอดก่อนวะ สี่สิบห้าตัน อ๋อเขาคือบ่มาซะนี่เขาโค้งอยู่วะ แล่นนี่มีแต่เสียงมีแต่เสียงแล่นยังมีแต่เสียงเนาะ
ไปนะเรื่อง
บ่ได้ไปสัมผัสเขาเว้ย แต่ว่าไปสัมผัสเขา
ว่าจะเข้าลงมานี่
หมอนยางไปสัมผัสที่บนรถอ่ะนะ
สั่งหา
แค่จอยรถหน่อยนี่ รถสี่สิบห้าตัน มาอีกแล้วคันหนึ่ง
ที่ไม่ได้ ส่งทางเฟซมันสิไปส่งได้
เออ แอปก็ได้
แอปได้สิดีๆเนี่ย ครับ ต้องจับไม่เจ็บ
ไล่เลย บ่โดนดอกสองนาทีสามนาทีเพียงสามนาทีได้ดิ
บ่ได้เสียไป นาทีหนึ่งนาทีไป
บลูทูธเอาอย่างไกลจัง มาแล้วมาแล้วรถ ขนาดใหญ่เนาะขนาดยักษ์รถอยู่เมือง ขุดค้น เสียงแห้ง นี่เนาะผู้สาวผู้สาวขับรถเนาะ ผู้สาวขับรถ
เอานะเอานะ
จีเล็ก มีแต่ผู้งาม ยิ้มใส่กล้องไงยิ้มใส่กล้องไง
อะไรเส้นบ่ผ่านความบ่
สาวขับรถจีเล็ก
บ่บ่สัมภาษณ์มีแต่มีแต่
มีแต่ผู้เก่งๆเนาะขับรถคันบักใหญ่
ขอบใจ ว้าหนมพ่อ นึกงามๆนี่ไงนึกงามๆให้
แต่ครับรถใหญ่มากมีแต่ผู้น้ำหนักลงเด้อพวกคนเด้อ รถมันหย่อนท้าย
ฮะ
เอาไปไฟจะได้บ่นี่
เอาพุ่นน่ะ มันลงมาอยู่พี่